ชมกันด้วยนะคะกลับมาพบกับเราอีกแล้วในเกม Minecraft นะคะ วันนี้จะมารีวิวแมปนะคะ เป็นแมปอะไรสักอย่างนี่แหละไอ้กดผิดอัน จะมารีวิวอะไรนะคะ มา คลิปหน้าจะมาสอนสร้างบ้านให้นะคะแม่ เอาส่วนบ้านบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ อืม สร้างเองนะคะ ไปดูจากคลิปคนอื่นมา ดูของซีล็อกเกมเมอร์ค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้โหลด map มานะคะ แล้วก็มาสร้างบ้านหลังนั้นทับเอาไว้ด้วย ประมาณนี้เนาะจะเปลี่ยนโหมดก่อน อ่าช่างมันเถอะไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว อันนี้จะเป็นประมาณสระน้ำนะคะ ขึ้นก็ขึ้นได้ค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำพุ อันนี้เป็นที่นั่งนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็ดน้อยน่ารัก เอาไว้ขึ้น ขึ้นแบบโอ้ เย่ขี่เป็ด เย่ไม่ใช่แล้วเอาลงมาเถอะ อันนี้เป็นเหมือนที่เล่นทรายนะคะ เล่นทราย อันนี้เป็นชิงช้า นี่ ชิงช้าสวรรค์ อันนี้เป็นที่เล่นสนามเด็กเล่นเด็ก เนาะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กนะ เอากระโดดดึง โอเค เป็นน้ำพุนะคะ น้ำพุขึ้นน้ำพุ อ่า อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ไม่ขอรีวิว แต่มันมีป้ายนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง ที่ซูมอยู่ไหนนะ อันนี้ไง นี่นะคะ เป็นเขียนอันนี้ ประมาณนี้นะคะ โห อันนี้ใกล้ไปค่ะ มองไม่ถนัดนะคะ ขอปรับกลับแป๊บนึง โอเค ประมาณนี้ โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่า รีวิวเสร็จแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ